เอามันถึงจะเห็นเนาะมา
ป้ามาเด้อค่ะเด้อมาค่ะมาเก็บอัน
มาจอบ ลัก มาจอบลักมักฮะ
<laughs>
มาละ
ตอนกลางคืนมาตั้งนานไม่สนใจใกล้จะเก็บมันนึกถึงบักละบ่เฮ้ย
ลูกหนึ่งนะคะ จอบมาละอยากได้ลูกเล็ก <laughs> ขโมยเจ้าของมาอยู่ค่ะพี่น้องตัวนี้เอาไว้ทำพันธุ์มันพี่
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยนานามองลงข้างล่างสิ
โอ้ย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 แต่ก็มางูเนาะ
ไม่มองลงข้าง
ตกใจป๊าด
นี่ไงดู
ตายตายตาย ป๊าดงามเท่งามมา
เห็นนาง เออเก็บรถเก็บมาเลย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 
น่าชอบลูกอ่อนนี่นะ เอาไม่เสียดายเหรอ ขโมยขโมยขโมยเจ้าของบ้านไม่อยู่รักแล้ว
จะมา เก็บให้หมดเลยเอาเก็บให้หมด
เออมาก็บอกว่าจะมากินมา
นั่นตัวใหญ่ตัวเล็กก็เก็บเอาไปสแมัยอุ้ย
ขโมยมะละขโมยมะละพี่น้องเอ้ย เออ
เอา
ไอ้
ส่งไฟให้นาง
ลูกนี้มันอยู่ข้างล่าง
เก็บรถมันมีเยอะข้างในน่ะ
อย่าให้มันเข้าขี้ดินพญาจะไปมีเยอะจริงๆเหรอ
มีเยอะ
แล้วข้างในบ้านที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ขโมยขโมยค่ะเพื่อนๆขโมยขโมย
อย่า ไปพูดดังนะเขาแจ้งตำรวจเด็ด
เอาจริงเหรอ พูดเป็นเล่น <laughs> ติดคุกเพราะขโมย
เก็บรถเออโอ้ยใหญ่โอ้ยใหญ่โอ้ยใหญ่ดีว่าลูกมันใหญ่
ไอ้เจ้าของ เอาก็นึกว่าอย่าเอาลูกนะ
เก็บรถใหญ่แล้วมันจะสุกเออ
โอ้ตายละขโมยมาละขโมยมาละพี่น้องเจ้าของเขาไม่อยู่เจ้าของไม่อยู่ขโมยเลยเราเอาไปกินลาบเราพรุ่งนี้
อันนี้ มีอีกมีเยอะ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 
ไหนอยู่ไหนอะ
เข้าข้างในสิ
กลัวงูเด้
งูอ่ะมันกลัวแก
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้
นี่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 น่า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 เดียนี่
เขาเรียกอะไรวะไอ้ตัวอะไรวะไอ้หนอนน่ะเขาเรียกอะไรภาษาบ้านพี่
จักแล้ว
ไอ้หนอนไม้ไผ่น่ะ
พูดจัก
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วเยอะแล้ว
ไอ้น่ะถอยไป
เอาพี่มีกินจริงๆเหรอไม่ใช่ว่ากลับป้ามันจะลงน้ำนะพี่
นะเก็บ
เอาดูกล้องลงนะถึงจะไป
ใช้มือล้วงเข้าไปนู่น
อยู่ใส่แล้ว
นู่น
ค่อยระโบเห็นเดี๋ยวโอ้ย
นู่น
เนี่ยโอ้ตายแล้วตาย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 ป้ามันหลายบันนี่บ่พี่หนาคายได้สนะเด้อ
มีอีกเด้ มีอีกเด้ มีอีกนะมีอีก เห็นปะ
โอ้มันเยอะจริงๆเนาะ
นั่นขาสองลูกติดกันน่ะเห็นปะล่ะเออ
โน่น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  แล้วพี่มีกินหรือเปล่าล่ะอย่าว่าพรุ่งนี้โทรมาไอ้นะเอามาละมาส่งคืนนะ
เออฮะนะ น้ำซีเรียสทำไมวะ กินจนไส้ขม
<laughs>
กินจนไส้เขียวไส้ขมหมดแล้ว
เอามาอย่าว่าพรุ่งนี้โทรตามไอ้นะแกเก็บมาละพี่ไปหมดแล้ว
ไหนดูดิไหนดูดิเยอะไหม
เยอะเยอะถุงหนึ่งนะเนี่ย
งามสูสดสดนี่ด
ไปพอูละ เอา
นี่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 แกจะเก็บไว้ให้ตีหัวทำไมวะ
เปิดกล้องไป อยู่เนื้ออยู่เนื้อ
เช้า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 ฉันโดนน้ำมันตีหัวปกปกปกตกใจวะ
เอาทำไมพี่ไม่เก็บไปกินเอาโต๊ะไอ้นั่นพี่นะเจียวไข่พี่
เออ
ไข่เจียวมะละนะคะแซ่บมากไปหนีกลับบ้านละ
ก็บอกว่ากินจนไส้เขียวหมดแล้วอันนี้นี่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 
ไปพอละพอละ กลับบ้านได้เที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เก็บไป
จะเป็นนางไอ้ซิลาร่าแล้วเนี่ย
เออจะเป็นอะไรก็เป็นไหนๆก็มา 2 ปีเจอกันที่เอาให้เต็มที่ไปเลย
เกิบแก้ว เกิบแก้วเกิบแก้วหายนะคะ
เอาได้นะอีกลูกนึง นู่นนะ
ป๊า ด
โอ้
เป็นแถบเป็นบานเอ้าป้าทำไมไม่เก็บให้ป้าติ่งบ้างล่ะ
ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ป้าติ๋ม
ก็ให้เขาเป็นต้นไปปลูกเขาก็กินไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกัน
เหรอ เอาไป ขอบคุณนะคะนี่เอากล้องมานี่หน่อย เยอะมากจ้ะโอ้โห
อุ้ยงามงามสดสดเลยจ้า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 
งามสดๆนะคะ ขโมยมะระกลางคืน